สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับมาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคยคลิปนี้ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ 50,000 sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับยังไงก็ฝากด้วยคลิปนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเรื่องของสโมสรไทยลีกกันบ้างหลังจากจัดหนักจัดเต็มเรื่องของทีมชาติไทยกันมาหลายคลิปแล้วนะครับวันนี้มีเรื่องของเมืองทองมาฝากแฟนบอลกิเลนผยองกันหน่อยล่าสุดเมืองทองครับได้ทำการเปิดตัวพีรพงษ์เรือนนินผู้รักษาประตูวัยรุ่นจากสุโขทัย FC มาร่วมทัพอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับอย่างที่ทราบว่าเมืองทองกับพีรพงษ์เรือนนินเนี่ยมีข่าวกันมาพักใหญ่ๆแล้วเพราะเมืองทองต้องการเสริมตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับเพราะตอนนี้มีแค่สมพรยศที่ไว้ใจได้เพียงคนเดียวนอกนั้นเป็นดาวรุ่งทำให้เมืองทองกับพีรพงษ์เรือนนินก็มีการเจรจากันก่อนที่ล่าสุดก็ได้ทำการเปิดตัวพีรพงษ์เป็นที่เรียบร้อยและพีรพงษ์เนี่ยก็มาร่วมซ้อมกับทัพกิเลนผยองแล้วนะครับโดยพีรพงษ์เรือนนินเนี่ยเขาบอกว่าเมืองทองนะครับคือสโมสรอันดับต้นๆของประเทศไทยและให้ความจริงใจและจริงจังที่จะเซ็นสัญญาเขาจึงเป็นเรื่องที่ง่ายที่ทำให้เขาตัดสินใจย้ายมาที่นี่พีรพงษ์ยังบอกอีกว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้มองว่าจะเข้ามาแข่งขันกับพี่ต้นสมพรยศเขาเนี่ยยังต้องแข่งขันกับตัวเองก่อนเป็นสิ่งแรกและต้องพยายามซ้อมให้ดีเพื่อที่จะเป็นตัวเลือกของโค้ชแต่เป้าหมายสูงสุดคือการช่วยเมืองทองประสบความสำเร็จให้ได้ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะครับโดยพีรพงษ์เรือนนินนะครับแน่นอนก็เรียกได้ว่าเริ่มต้นอาชีพนักฟุตบอลกับทีมบางกอก FC ต่อด้วยย้ายไปเล่นกับนครราชสีมานะครับอุบล UMT แล้วก็ PTT แล้วก็ไปอยู่กับสุโขทัยเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะครับคือผลงานที่โดดเด่นของพีรพงษ์เรือนนินเนี่ยก็คือตอนสมัยอยู่กับ PTT ระยองแล้วก็โชว์ผลงานได้ดีต่อเนื่องมาอยู่กับสุโขทัยช่วงต้นฤดูกาลก็เซฟกระจุยกระจายจนติดทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับถือว่าเป็นการเสริมทัพที่โอเคนะครับในสายตาผมเพราะอย่าลืมว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูของทีมเมืองทองเนี่ยตอนนี้มีแค่สมพรยศที่ไว้ใจได้คนเดียวนอกนั้นอย่างที่บอกนะครับเป็นดาวรุ่งและยังไม่พร้อมที่จะเล่นฟุตบอลไทยลีก การได้พีรพงษ์เรือนนินมานะครับจะทำให้ตำแหน่งมือหนึ่งในทีมเมืองทองแย่งกันมันมากๆเป็นเรื่องดีนะครับเพราะทีมที่ดีทีมใหญ่เนี่ยต้องมีการแข่งขันภายในทีมให้สูงเข้าไว้ซึ่งสไตล์ของพีรพงษ์เรือนนินน่าจะเป็นที่ชื่นชอบของมาริโอยูรอฟสกี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าพีรพงษ์ตอนอยู่กับสุโขทัยเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูที่ออกบอลกับเท้าได้ดีและก็กล้าที่จะออกมาเล่นนะครับรวมไปถึงพีรพงษ์เนี่ยเขามักจะมีช็อตเซฟมหัศจรรย์เยอะมากๆแต่ก็ต้องปรับในเรื่องของลูกประสบการณ์แล้วก็ความนิ่ง ซึ่งการที่พีรพงษ์เรือนนินมาอยู่กับเมืองทองผมเชื่อว่าน่าจะทำให้ฝีมือของเขาพัฒนาขึ้นแน่นอนขณะที่ความเคลื่อนไหวของเมืองทองตอนนี้นักเตะก็เริ่มกลับมาซ้อมบ้างแล้วนะครับจะเป็นในส่วนของชุดเยาวชนแล้วก็เป็นนักเตะสำรองเป็นสัดส่วนใหญ่ส่วนนักเตะชุดใหญ่เดี๋ยวจะกลับมาในช่วงกลางเดือนนี้ แต่ก็มีหลายคนที่มาซ้อมเรียกความฟิตก่อนนะครับสำหรับชุดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นซาดอร์มิซาเยฟนะมิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติอุซเบกิสถานที่หลังจากกลับไปพักผ่อนที่บ้านเกิดล่าสุดซาดอร์ก็กลับมาซ้อมกับเมืองทองได้เป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่เขากักตัวเสร็จสิ้นนะครับเรียกได้ว่ามาซ้อมก่อนนักเตะต่างชาติคนอื่นนะสำหรับซาดอร์มีซาเยฟนอกนั้นก็จะมีพิชาอุทาวงศกรนะครับที่มาซ้อมเรียกความฟิตก่อนที่ชุดใหญ่จะกลับมาซ้อมในเร็วๆนี้หลังจากนี้นะครับก็จะได้เห็นเมืองทองกลับมาแบบฟูลทีมคือช่วงกลางเดือนมิถุนายน ส่วนเรื่องนักเตะใหม่ก็ลุ้นกันหลังจบทีมชาติไทยในคัดบอลโลกแล้วก็มีเรื่องของอดิศักดิ์ไกรสอนก็จะมีทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับสำหรับอนาคตของพี่ก๊อฟว่าจะอยู่ในเมืองทองต่อหรือไปเล่นฟุตบอลเคลีกรอติดตามนะครับหลังจากนี้เมืองทองจะมีความเคลื่อนไหวให้แฟนฟุตบอลได้ติดตามกันแบบเต็มที่จนถึงเปิดลีกเลยนะครับซึ่งผมก็จะนำมาฝากกันเรื่อยๆสำหรับข่าวสารของเมืองทองครับจากนั้นขยับไปดูเรื่องของพี่อุ้มธีราทรกับทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสกันหน่อยล่าสุดอย่างที่ทราบนะครับอังเก้ปอสเตโคกลูนะครับเฮดโค้ชที่พี่อุ้มธีราทรรักและศรัทธาสุดๆของทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสล่าสุดนะครับได้ทำการไปหาความท้าทายใหม่ด้วยการย้ายไปคุมทีมกลาสโกเซลติกทีมชื่อดังในลีกสกอตแลนด์จะไปดวลกับสตีเวนเจอร์ราร์ดที่คุมเรนเจอร์นะครับเรียกได้ว่าจะได้เห็นอังเก้ไปโชว์ฝีมือการคุมทีมที่นั่นโดยอังเก้เนี่ยเซลติกก็มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วและอังเก้นะครับเบื้องต้นเนี่ยจะได้รับสัญญาคุมทีมด้วยกันคือ1ปีนะครับส่วนมารินอสเฮดโค้ชคนใหม่มีหลายคนเข้ามาถามว่าจะเป็นใครตอนนี้ในช่วงหลังจากนี้มารินอสนะครับจะมอบหมายให้ฮิเดกิมัตสึนุกะโค้ชทีมเยาวชนวัย57ปีมารับตำแหน่งชั่วคราวก่อนนะครับก่อนที่จะมีการสรรหากุนซือคนใหม่โปรไฟล์หรูเข้ามาคุมทีมเชื่อว่ามารินอสจะดึงใครมาคุมทีมสักคนคนคนนั้นต้องมีดีกรีที่ดีมากๆเพราะมารินอสเขาทุ่มเทกับเรื่องของเฮดโค้ชที่เข้ามาคุมทีมจะเป็นระดับท็อปตลอดนะครับแต่ตอนนี้จะใช้ฮิเดกิมัตสึนุกะคุมทีมไปก่อนในฟุตบอลลูวานครับที่จะพบกับซัปโปโรในรอบเพลย์ออฟนัดที่2นะครับโดยฮิเดกิมัตสึนุกะเนี่ยเขาเคยรับงานเป็นเฮดโค้ชเนี่ยกับ4ทีมดังในเจลีกนะครับทั้งทีมเวอร์ดี้คาวาซากิวอนโฟเรโคฟุวิเซลโกเบด้วยแล้วก็ FC กิฟุก่อนจะเข้ามารับงานเป็นโค้ชอะคาเดมี่ของมารินอสในปี 2019 นะครับหลังจากที่อังเก้ไปคุมกลาสโกเซลติกล่าสุดก็เป็นพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับ นี่ครับเรียกได้ว่าเป็นศิษย์รักของอังเก้และอังเก้ก็เป็นอาจารย์สุดที่รักของพี่อุ้มตั้งแต่ที่พี่อุ้มมาอยู่กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเนี่ยอังเก้ก็เรียกได้ว่าให้พี่อุ้มพิสูจน์ตัวเองและพัฒนาฝีเท้าจนเป็นนักเตะระดับท็อปของฟุตบอลเจลีกได้นะครับ โดยพี่อุ้มก็ได้ไปอำลาบอสอังเก้ด้วยนะครับแล้วก็โพสต์ข้อความสุดซึ้งถึงบอสอังเก้เลยนะพี่อุ้มก็บอกว่าการออกมาเล่นลีกต่างประเทศเนี่ยสิ่งที่นักฟุตบอลต้องเจอคือเรื่องของความกดดันความคาดหวังการยอมรับและอุปสรรคต่างๆมากมายและสิ่งที่สำคัญคือการได้รับโอกาสพี่อุ้มเขาขอขอบคุณสำหรับโอกาสที่บอสอังเก้มอบให้ทุกครั้งตั้งแต่มาอยู่กับมารินอส ขอบคุณทุกๆคำสอนที่บอสอังเก้สั่งสอนเขามาตลอด2ปีครึ่งขอบคุณที่ทำให้เขาเป็นนักเตะที่ดีขึ้นได้เรียนรู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้ไม่เคยเล่นมาก่อน ขอขอบคุณที่ทำให้ได้รู้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือในทุกๆวันทุกๆวินาทีต้องมีความคิดที่แข็งแกร่งไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไรถ้ามีความคิดที่แข็งแกร่งเราจะสามารถผ่านมันไปได้ พี่อุ้มกล่าวทิ้งท้ายก็บอกว่าตลอดระยะเวลา2ปีครึ่งที่ได้ร่วมงานกับบอสอังเก้เขามีความสุขและมีความสนุกมีผิดหวังในวันที่ทีมแพ้มีสมหวังในวันที่ทีมชนะและเป็นแชมป์เจลีกด้วยกันในปี 2019 ถึงเวลาแล้ววันนี้ที่ต้องจากลากันพี่อุ้มเขาขอให้บอสอังเก้โชคดีและประสบความสำเร็จกับทีมใหม่เขาจะคอยเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับบอสอังเก้เขาจะคิดถึงบอสอังเก้และไม่มีวันลืมบอสอังเก้ธีราทร to the boss อังเก้นะครับโอ้โหซึ้งมากอ่ะคำพูดที่พี่อุ้มกล่าวถึงอังเก้ปอสเตโคกลูนะเรียกได้ว่าพี่อุ้มกับบอสอังเก้เนี่ยศรัทธากันจริงๆนะครับตอนที่พี่อุ้มไปอำลาและเอาเสื้อให้บอสอังเก้เซ็นเนี่ยเห็นได้ชัดจากรูปที่ลงนะครับพี่อุ้มน้ำตาคลอเลยแสดงเห็นว่าเขาเนี่ยผูกพันและศรัทธาในตัวของบอสอังเก้เป็นอย่างมากนะครับแต่เนื่องด้วยของวิถีฟุตบอลก็ต้องมีการจากลากันอันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับหลังจากนั้นผมค่อยไปดูคอมเมนต์หลายคนก็เชียร์ให้พี่อุ้มเนี่ย ไปอยู่กับบอสอังเก้ที่เซลติกเลยนะครับแต่เรื่องนี้พูดก่อนว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆเพราะว่าอังเก้เนี่ยไปคุมเซลติกในลีกสกอตแลนด์ซึ่งในลีกสกอตแลนด์เนี่ยเขาก็ใช้ Work Permit เดียวกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นสหราชอาณาจักรใช่ไหมซึ่งพี่อุ้มแน่นอนไปไม่ได้นะครับเพราะว่า ranking ทีมชาติไทยของเราไม่ถึงแล้วก็ใบอนุญาตการทำงานไม่ได้ ต่างกับเคสของน้องกันธนวัฒน์ที่เขามีสัญชาติฝรั่งเศสและเขาก็ใช้ Work Permit ของฝรั่งเศสในการค้าแข้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นพี่อุ้มเนี่ยกับโอกาสไปเล่นในลีกสกอตแลนด์กับทีมกลาสโกว์เซลติกเรียกได้ว่าเป็นไปได้ยากจริงๆซึ่งก็เสียดายมากๆนะครับคือถ้าไปลีกอื่นที่ลีกรองกว่านี้ก็มีโอกาสที่จะดึงพี่อุ้มไปแต่พอมันเป็นลีกในสหราชอาณาจักรที่เขาใช้ pattern ใบอนุญาตการทำงานเหมือนกันหมดทั้งในอังกฤษสกอตแลนด์ เรียกได้ว่าพี่อุ้มไปไม่ได้นะครับก็ถือว่ามันเป็นกฎที่เขาวางมาเล็กอย่างนะครับแรงกิ้งทีมชาติไทยของเราก็ไม่ถึงด้วยนะแต่หลังจากนี้ก็จับตาดูอนาคตของพี่อุ้มธีราทรให้ดีนะครับกับมารินอสว่าจะยังไงต่อเพราะส่วนหนึ่งที่พี่อุ้มตัดสินใจอยู่กับมารินอสต่อเนี่ยก็เพราะบอสอังเก้ด้วยแต่พอไม่อยู่แล้วพี่อุ้มแน่นอนเขาสู้ต่ออยู่แล้วฝีเท้าของเขาในทีมมารินอสเขาคือเบอร์ต้นๆของทีมนะครับอีกทั้งไม่ว่าโค้ชคนไหนจะเข้ามาพี่อุ้มก็พร้อมจะพิสูจน์ตัวเองแน่นอนและมารินอสเป้าหมายของพวกเขายังเหมือนเดิมคือต้องจบหัวตารางไปบอล AFC Champions League ให้ได้ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีโอกาสนะครับ ซึ่งผมว่าพี่อุ้มเขาก็จะโฟกัสอยู่กับมารินอสก่อนแน่นอนนะครับขณะที่ในส่วนเรื่องของการจะกลับมาเล่นฟุตบอลไทยลีกไหมผมก็มองว่าโอกาสตอนนี้มันก็เปิดกว้างเหมือนกันแต่เชื่อว่าพี่อุ้มเขายังมีความท้าทายกับฟุตบอลเจลีกมากๆและอีกอย่างครอบครัวของเขาก็อยู่ที่นู่นแล้วเพราะฉะนั้นเชื่อว่าเขายังคงกระหาย ที่จะเล่นกับมารินอสต่อหลังจากนี้ก็ต้องดูทิศทางกันต่อไปนะครับแต่อนาคตก็ไม่แน่เหมือนกันนะก็ติดตามให้ดีเรื่องของอนาคตพี่อุ้มกับทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะอ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ผมนำมาฝากกันและกันระหว่างความศรัทธาของพี่อุ้มกับบอสอังเก้เห็นได้ชัดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่สุดยอดจริงๆครับปิดท้ายกันที่เรื่องของเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตากันหน่อยนะครับกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทยของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่โชว์ผลงานได้ดีอย่างมากกับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับเรียกได้ว่าได้รับโอกาสลงเล่นก็ยิงประตูได้ต่อเนื่องรวมเกมอุ่นเครื่องกับคัดบอลโลกเนี่ยเจ้าแบงค์ยิงรวมกันไป3ประตูแล้วนะถือว่าไม่ธรรมดาล่าสุดนะครับเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์คว้ารางวัล Next Gen อาเซียน 2021 หลังได้รับจากการโหวตให้เป็นดาวรุ่งที่ดีที่สุดในภูมิภาคอาเซียนณตอนนี้นะครับคืออันนี้เป็นผู้สื่อข่าวของโกทั่วอาเซียนเขาได้ทำการคัดเลือกดาวรุ่งที่ดีที่สุดในวงการลูกหนังอาเซียนที่เกิดหลังวันที่ 1 มกราคมปี 2002 เป็นต้นไปปรากฏว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ยได้รับคะแนนโหวตมากที่สุดจากผู้สื่อข่าวของโกทั่วอาเซียนนะครับโดยศุภณัฏฐ์เนี่ยมีคะแนนเหนือกว่าบากุตกาฟีอันนี้เป็นนักเตะความหวังของฟุตบอลอินโดนีเซียแล้วก็ลุกมานฮากิมแนวรุกของมาเลเซียนะครับซึ่งศุภณัฏฐ์ก็ผงาดเป็นนักเตะที่ผู้สื่อข่าวของโก ยกย่องว่านี่คือดาวรุ่งที่ดีที่สุดในอาเซียนณตอนนี้ไม่แปลกใจที่เรื่องนี้จะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะศุภณัฏฐ์อย่าลืมว่าเขาเนี่ย เป็นนักเตะที่สร้างสถิติมากมายทั้งนักเตะอายุน้อยที่สุดลงเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในวัย 16 ปี 10 เดือน 3 วันนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในฟุตบอลไทยลีกแล้วก็ AFC Champions League รวมถึง ในเกมอุ่นเครื่องกับเกมคัดบอลโลกก็ยิงประตูได้และมีความกระหายฝีเท้าพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องอายุ 18 ย่าง 19 แต่เล่นไม่มีกลัวคู่ต่อสู้และเชื่อว่าจะยกระดับพัฒนาฝีเท้าได้อีกเยอะอย่างมากสำหรับศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับนอกจากนี้ศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ยกำลังจะมีโอกาสไปทดสอบฝีเท้ากับเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ด้วยเรียกได้ว่าเป็นปีที่ศุภณัฏฐ์เหมือนตาขึ้นเยอะมากจริงๆนะครับหลังจากนี้ก็ดูว่าศุภณัฏฐ์เนี่ยจะหายจากอาการบาดเจ็บที่ได้รับในเกมกับ UAE และพร้อมลงสนามในคัดบอลโลกนัดสุดท้ายที่จะเจอกับมาเลเซียหรือเปล่าแต่ผมอยากเห็นศุภณัฏฐ์ลงเล่นนะครับผมอยากให้น้องเขาสานต่อฟอร์มที่ดีอย่างต่อเนื่องซึ่งตอนนี้ยังพอมีเวลานะครับ โดยทีมชาติไทยเนี่ยเดี๋ยวจะแข่งขันคัดบอลโลกนัดสุดท้ายจะพบกับมาเลเซียในวันที่ 15 มิถุนายนเกมนี้ยังสำคัญแฟนบอลชาวไทยต้องร่วมส่งกำลังใจเชียร์ทัพช้างศึกนะครับให้เอาชนะมาเลเซียให้ได้เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวมาคุยจัดเต็มเรื่องของทีมชาติไทยกันอีกหนึ่งครั้งนะครับแต่อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องแบงค์ศุภณัฏฐ์นะครับที่คว้ารางวัลดาวรุ่งที่ดีที่สุดในภูมิภาคอาเซียนด้วยนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ใน channel ต้องซุยกันด้วยมุ่งสู่ 50,000 sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ